ค่ะวันนี้นะคะเราจะทำเป็นอาหารมื้อเช้าแบบง่ายๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นแรปโฮลวีตนะคะ อันนี้จะเป็นเห็ดหอม ที่เราหั่นซอยแล้วนะคะและอันนี้ก็คือไข่ไก่นะคะ แล้วก็มีแผ่นชีสนะคะหนึ่งแผ่น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นี้เรากำลังตั้งกระทะแล้วนะคะ อันนี้ก็คือไข่นะคะ ไข่เจียว คือเราตอกไข่ลงไปแล้วเราก็ใส่ เกลือนะคะ แล้วก็พริกไทยสักเล็กน้อยนะคะ กระทะน่าจะเริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไป ที่จริงกระทะควรจะเป็นรูปกลมนะคะ เพราะว่าแผ่นแรปเราก็เป็นแบบกลม แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวคงจะเซตกันไปเอง ตอนนี้เราตอกไข่ลงไปแล้วนะคะ เราใส่ไก่ไข่ไก่แค่ฟองเดียวมันเลยออกมาบางมากเลยนะคะ แล้วตอนนี้เรากำลังจะใส่เห็ดนะคะ อันนี้เป็นเห็ดหอมดอกใหญ่นะคะ ที่เราซื้อมาจากแมคโครนะคะ ครึ่งกิโลก็ประมาณห้าสิบกว่าบาทนะคะ เราซื้อใส่ตู้เย็นไว้ วันนี้เราก็เลยจะมาทำแบบนี้นะคะ ในตู้เย็นไม่มีผักอะไรเลย ว้าว เริ่มเซตแล้วนะคะ ไข่เริ่มจะสุกแล้วนะคะ เราจะใส่แผ่นแรปลงไปแล้วนะคะ อันนี้เราซื้อจากแมคโครนะคะ ก็มีหลายรสชาติมากเลยนะคะ แต่อันนี้เป็นโฮลวีตมีทั้งหมดแปดแผ่นนะคะ ราคาหนึ่งร้อยสิบห้าบาท ราคาเท่ากันหมดเลยนะคะ ก็คือเราแกะใช้แล้ว เราก็เขาแนะนำว่าให้เราใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องใส่ตู้เย็นเก็บไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่มความอร่อยด้วยน้ำสลัดนะคะ ที่เราจะทาลงไปบนหน้าขนม ตอนนี้เรากลับแป้งแรปลงไปข้างล่างแล้วนะคะ เราละเลงครีมลงไปแล้วนะคะ ที่จริงก็คือเพิ่มความอร่อยด้วยผักก็ได้แต่วันนี้ไม่อยากทานกับมะเขือเทศนะคะ เขาก็แนะนำให้ใส่ได้ หรือเราจะมีเนื้อสัตว์เราก็ใส่ได้นะคะ แต่มื้อเช้าเบาๆเรายังไม่อยากทานมื้อหนักนะคะ เมื่อกี้เราทานกาแฟทานโปรตีนไปแล้ว วันนี้ก็ขอเป็นแบบแป้งนิดนึงนะคะ เราใส่แผ่นเชดดาร์ชีสเข้าไปแล้วนะคะ เพื่อความยืด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็น อ่าแรปแป้งนะคะ กับไข่แล้วก็เห็ดนะคะ แล้วก็มีไส้ชีสนะคะ ทานแบบง่ายๆยามเช้าค่ะ